สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีวิธีการดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับ นี่ครับผู้ชม ซิงค์ล้างจานอ่างล้างจานแบบเนี้ยเวลาใช้งานไปนานๆแล้ว มันก็จะขาดความเงางามนะครับเนี่ยเพราะว่ามันจะมีพวกไขมัน หรือว่าเศษอาหารเนี่ยมันเวลาเราล้างไปแล้วเนี่ยมันจะยังจับนะครับจับ ถ้าเราล้างแบบธรรมดาเนี่ยมันอาจจะไม่เงางามนะครับวันนี้ผมมีวิธีการขัด ที่เงางาม ให้เงางามเลยนะครับมาดูอุปกรณ์ก่อนเลย อุปกรณ์เราก็ต้องมีนี่เลยครับแบคกิ่งโซดา กับอันนี้นะครับน้ำยาล้างจานนะครับ มาผสม อุปกรณ์กันก่อนเลย นี่นะครับเราต้องเอา แบคกิ่งโซดา หนึ่งช้อนแกงแบบนี้นะครับ โอ้ย เยอะไปหน่อยไม่เป็นไรครับหนึ่งช้อนแกงเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำยาล้างจาน อันนี้อีกหนึ่งช้อนนะครับ แล้วเราก็ผสมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ พอแค่นี้พอนะครับเนี่ย แล้วเราก็กวนให้มันเข้ากันก่อน นี่นะครับ นี่เราจะเป็นแบบนี้เลย อันนี้นะครับผู้ชมแล้วเราก็ใช้สก๊อตไบร์ทนี่นะครับเป็นแบบเอาแบบด้านนี้นะครับด้านหยาบ เสร็จแล้วเราก็ จุ่มลงไปเลยนะครับนี่แล้วเราก็ทำการขัด นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรา ขัดไป ทั่วๆก่อนนะครับเพื่อว่าให้แบกกิ้งโซดาเนี่ยมันกัด ว่าไขมันออกนะครับ นี่เราก็ ถูไปทั่วๆเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ ฝอยแบบนี้ ฝอยเหล็กแบบนี้นะครับขัดอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็เอาน้ำล้างนะครับ เห็นไหมผู้ชมเนี่ยเกิดความเงาแล้วนะครับ ผู้ชมเห็นไหมครับ นี่เงาวับเลยนะครับ ลืมปิดน้ำเห็นไหมเนี่ยเงาแบบเป็นแวววาวเลยนะครับเห็นไหม มองทั่วๆเลยนะครับ ผู้ชมก็ลองไปทำดูนะครับเพราะวิธีเนี่ย มันจะเงาแบบเงาวับเลย คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ